ตอนนี้ทางร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีมีงานโลหะให้บูชา อยู่ 7 งานนะครับ งานล่างองค์สิริกิติ์ครับ หลวงพ่อกลวย แล้วก็องค์ร.9แล้วก็เหรียญพญานาคครับ แล้วก็แหวนพ่อแก่นะครับ นิ้วนางนะครับ องค์สิริกิติ์นั่งครับ ลงยา แต่ หลักๆผมที่โพสต์นี่จะให้บูชา องค์พ่อเพาะช่างนะครับ เนี่ยครับเหรียญ ฐานราหูพญานาค2ตนครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ โอเคครับ ทุกชิ้นอยู่ไม่รู้จะให้บูชาเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 9,999 คือให้คุณคิดราคาเองแต่ผมเริ่มต้นนะ คือให้ราคาอย่างนี้คือความก้าวหน้าแต่คุณและแก่ผม เลข9คือความก้าวหน้านะครับ แล้วราคาค่าบูชาคุณก็คิดเอาเองเลย แต่ต้องมีเลข9อยู่ด้วย จะให้น้อยกว่า 9,099 999 ก็ต้องมีเลข9อยู่ด้วย หัวใจหลักครับเดือดร้อนตัวเองและครอบครัว ถ้าให้มากกว่า 9,999 จะให้ 9,900,000 909,000 99,000 ก็ หัวใจหลักห้ามเดือดร้อนกับตัวเองและครอบครัวนะครับ เนี่ยครับมีงานโลหะอยู่7ชิ้นนะครับ บูชางานไหนติดต่อมานะครับ แต่ถ้าเกิดบาท2บาทอย่างเงี้ย ผมก็คงให้ไม่ได้นะครับ แด่ร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรี 0924854935 ยุภูมิแม่งเหล็กรับสอนรับงานศิลปะไม่เก่งทำให้ดีที่สุดครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ เนี่ยงานทั้งหมดครับ สนใจบูชางานไหนติดต่อมานะครับ ขออยู่งานแล้ว งั้นไปกินข้าวที่บ้านนะครับวิว มากินข้าวมาเรียนที่บ้านนะครับ ทะเลนา มีปุ๋ยขาย มีข้าวสาร มี อาหารตามสั่ง มีเครื่องดื่ม มีไอติม มีกาแฟสดนะครับ มีไข่ มีมาม่า มีขนม มีตู้น้ำหยอดเหรียญ ตู้น้ำเครื่องซักผ้า มีน้ำแพ็คขายส่ง มีนวดสปา มีนวดผ่อนคลาย มีนวดแผงโบราณนะครับ เลือกเอานะครับ3โรง ผมปั้นพระกอแม่กินอยู่หลังบ้านครับ ฟันหลอไม่อ้าปากอะ เดี๋ยวไม่ใส่ฟันกันนะเดี๋ยวค่อยเปิดปาก โอเคครับ ชอบงานไหนติดต่อมานะครับ นี่ต้องแสง นี่ ฐานนี่จะให้ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ได้แค่เหรียญนะครับ ให้ฐานไปด้วยเลยนะครับ แต่ฐาน อะไรฐานพญานาคอาจจะฉีดใหม่ให้เป็นฐานอย่างนี้นะครับ เป็นฐานราหูด้านหลังเป็นพญานาคอันนี้เป็นฐานพิฆเนศนะครับ ยืมฐานพิฆเนศมาจะต้องกลับไปฉีดอ่ะโอเคครับชอบงานไหนติดต่อมานะครับ อยู่สวนอาหารก้าวเหล็กข้าวหอมลพบุรีตลาดพุทธศิลป์3ดีคุณโนตลพบุรีครับ 0924854935ยุภูแม่งเหล็กโนตครับ ขอให้องค์พ่อไว้ช่างคุ้มครองทุกคนครับ ไปเร็ว